You've now officially had the best rookie season in NBA history from behind the arc.
คุณ ขึ้นแท่นเป็น rookie ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในประวัติศาสตร์
How have you been able to find success so quickly?
ทำไมคุณถึงประสบความสำเร็จเร็วขนาดนี้ครับ I'm built different.
I mean,
ผมคือความแตกต่าง แห่งยุคนี้
I'm built different, but you already know that.
ผมรู้ว่าคุณก็รู้อยู่แล้ว
What you might not know is I'm only getting started.
นี่มันเพิ่งเริ่ม
There's so much more I can do.
มีอีกมากมายที่ผมทำได้ครับ
This is just a taste, bro.
นี่มันแค่น้ำจิ้ม ไอ้โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเอกาเชงวีนะครับส่วน What the Draft นะครับรอไปก่อนนะทุกคนรอไปก่อนคือผมคิดอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่กับ ซีรีส์อันนั้นนะครับคือผมคิดว่า ผมจะให้ AI มาเล่นเอง แต่ก็ ใจหนึ่งก็อยากจะเล่นเอง งงไหม <laughs> ใจหนึ่งอยากให้ AI บังคับ เองแล้วผมพาก อีกใจหนึ่งก็คือผมอยากบังคับตัวของ rookie ที่เราเลือกกันมาเองอะนะครับ ผมก็เลยคิดไม่ตกว่าจะเอาไงดีวะ จะเล่นเองหรือว่าจะ <laughs> ให้บอทมาเล่นนะครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็กลับมาเล่นของเชหุยก่อนก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้เราอยู่กันในช่วงของ สัปดาห์ของ All Star ทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีการโหวตกันไปน่าจะจบแล้วแหละสำหรับการโหวตนะครับ แล้วผมกดซิมไปหลายเกมก็ไม่รู้ว่า <laughs> ผมต้องเลือกอะไรหรือเปล่านะครับผมคือตอนนี้เราเข้าสู่สัปดาห์ All Star แล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไรมาให้ผมเลือกเลยว่าผมเป็นกัปตันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับอาจจะซิมหลายแมตช์จนหลุดตำแหน่งกัปตันก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ทางฝั่งตะวันตกนะครับผม frontcourt ไม่ใช่ดิ backcourt ก่อน นะครับ backcourt ก็คือพวกตำแหน่งการ์ดนะครับตำแหน่งการ์ด point guard shooting guard อะไรเงี้ยถ้า frontcourt จะเป็นพวกตัวเกมบุกนะครับก็จะมีพวก forward พวก center นะครับอ่ะอันดับหนึ่งฝั่งตะวันตกนะครับ backcourt เป็นลูกาดอนจิตนะครับผมโหวตไป3ล้าน4ว่ะอันดับ 2 เป็นเชกิลเจียสอเล็กซานเดอร์นะครับพี่ลี่ของเราหลุดไปเป็นตัวอันดับ 5 นะครับจากผลโหวตนะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า นั่นแหละไม่รู้ว่ามีการเลือกกันหรือยังก็เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> เทียบกับฟอร์มเนี่ยนะครับ ส่วนทางด้านของ frontcourt นะครับอันดับ 1 เป็นโหเอกาเชหุยนะครับเอกาเชหุยนะครับตอนนี้รูปลักษณ์คล้ายๆกับเดิร์กโนวิสกี้เลยทรงผมอะมีโหวตไป5ล้าน3ว่ะ อันดับ 2 เป็นนิโคลาโจกิชนะครับ3ล้าน8แล้วก็เรบอนเจมส์นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งตะวันออกเดมนะครับ2ล้าน8นะ backcourt อันดับ 2 เป็นเทรยังนะครับแล้วก็อันดับ 3 เป็นสไปเดอร์มิเชลนะครับโอ้วันนี้มีลาเมโลบอลด้วยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะส่วน frontcourt นะครับผมยานิสอันเดอร์คุมโปครับ3ล้าน2โจเอลเอมบีดนะครับ3ล้านนะ จิมมี่บัตเลอร์2ล้าน5นะครับทรงผมเขาโอเคครับทุกคนเดี๋ยว part นี้เราไปเล่นกันที่ Rising Star ก่อนนะครับสำหรับเกมของพวกดาวรุ่งนะครับมา มันบอกว่าผมมีอีเวนต์อยู่อีเวนต์อะไรวะ อีเวนต์อะไรบ้างก่อนเข้าสู่สัปดาห์ All Star เนี่ย อ๋ออาจจะเป็นซ้อมนะครับ ซ้อมปิดเกมซ้อมหลังเกมนะครับ Acrobat นี่ เป็นแบตที่โดนลดบ่อยมากนะครับสำหรับ Acrobat เนี่ย เพราะว่ามันต้อง layup ไงในระดับความยากที่ High Degree นะครับเป็นท่ายากขึ้นมาหน่อย ซึ่งผมก็ทำท่ายากนี่แหละแต่มันไม่ค่อยลงไง <laughs> มันก็เลย โดนลดแบตเนี่ยครับชิบหาย โอเค เดี๋ยวผมไปซ้อม Acrobat แป๊บ layup นะครับโดยใช้อนาล็อกขวา ดันมาทางขวานะครับ มันจะเป็นการ reverse layup อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ high degree นะความยากระดับสูง <laughs> ในการทำ layup นะครับ นี่แหละ ผมไปทำในเกมอยู่ ไม่ลงนะ ตอนซ้อมโคตรแม่น ผมจะบอกว่าผมจะปล่อยบอลตอนนี้ อ่ะ ปล่อยปุ่มนี่ครับ ผมอยู่ฝั่ง สีขาวนะครับทุกคน เนี่ยใครอีกวะ มีสกูตเฮนเดอร์สันนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีโซแฮน ผมเจอใครเนี่ย โคโคโลอะไรนะโคโลอะไรวะ <laughs> ชื่ออะไรนะเบอร์35โคโลโก้เหรอ แล้วก็ฝั่งขวามือสุดมี ชาเป้ปะ ชาร์ปเนี่ยครับชาร์ป rebound เออ ชาร์ปครับ step มันเจอบันเคโลเอ้า มุดไปได้เว้ย นี่ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ มาถึงก็ใส่กันเลยนะครับ ไม่ค่อยมี cutscene ด้วยเอ้ากูครับ backcourt เบอร์12นี่ใครอ่ะ คุ้นๆเหมือนกันนะ มาผมเจอใครนะ มาตูรินนะ โอ้ชาร์ปโอเค มาตูรินสวยจะโชว์เหรอ มา ทุกคนเห็น force turnover ทุกคนเห็นกล้ามผมปะ อัพกล้ามมาเต็ม max แล้วตอนนี้ เนี่ยครับสกูตเห็น โอเค โซแฮน กลับมาตั้งรับกันโอ้โห คือตัวนี้มันกดเก่งอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมเล่นกับ เดิร์กหุย เอาอีกแล้วโอ้อะไรวะนะ มีแต่คนจะโชว์ ไม่ใช่มีแต่สกูตคนเดียว เห็นสกูตมันยิงอยู่คนเดียวตัวเนี้ย เลจี้มิลเลอร์ไม่ใช่แบรนดอนมิลเลอร์ นะครับ เป็นดาวรุ่งจาก ชาร์ลอตออเน็ตโอ้ทีมกูเลยวะเนี่ย จกแม่ง ไปเอง hop step แล้วหยอด ไม่ได้ด้วยเวรกรรม เฮ้ยสวย มีคนว่าง ให้ไปที่แบรนดอนมิลเลอร์3แต้มโอ้สวยครับ ทิ้งในมาอีกแล้วมาตูรินมา มาตูรินมา ดิมาตูริน มาไปไม่ได้สกูต ผมเพิ่งมี2 field goal เฮ้ยมีข้างหลังว่างอ่ะโอ้โห ยังมีครับ12 วิ เฮ้ยเฮ้ยว่างว่างผมว่างผมว่างไกลไปเวน แล้วมุดไม่ได้ด้วยเว้ย ไอ้โดนจกอีกแล้วไป2จกไปสกุต ยิง What the fuck ขาบึ้งแข็งแล้วสกูตเฮเดอร์สัน โล่งๆก็ไม่เอานะครับ เอ้ย rebound ไม่ได้สวยทันอีกทีป่ะมา ติดสกรีนไหลมาได้ครับ ทิ้งไหนโดนจกโดยเชดโฮมเกรน ตัวจริงเก่งนะเชดโฮมเกรนเนี่ยเอาสักหน่อย เอาสักหน่อย เอาสักหน่อยเชด เชดโฮมเกรนสกูตเฮเดอร์สันนะครับที่ขาแข็งแล้วตอนนี้ โชว์เยอะแก โชว์เยอะส่วนมาตูรินนี่ก็ ผ่านผมไม่ได้ไงตัวแข็งครับมา ดีดไหม เวนเซนคอฟอ๋อเวนเซนคอฟ จากไหนนะลืม rebound เชดโอเค บันคิโร่ก็มีบันคิโร่อีกคนที่เก่งวียูโรเซฟยอดจะหายอะไรอยู่เนี่ย กูเก่งจริงปะเนี่ย steal ไม่ได้ด้วย มาโคโลโก้ ผม skip ไปหลายเกมนะครับในซีรีส์เนี้ย ผมก็เลยยังไม่99ตอนเนี้ย เท่าไหร่ว่า97มั้งตอนนี้ค่าพลัง เฮ้ยมาตูเฮ้ยเจ้าเวน เบรกดีไอซ์หรือยังเนี่ย มาตูรินมันเบรกไปแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยเพื่อน หูจูแก้ตัว ซึม มองไม้มองมือวิ่งตามไม่ทันแล้ว สวยเชียนเพื่อนโอเค โอ้เดี๋ยวมองไม้มองมือ ส่งงานครับโคโลโก้ เจอกับเชดโฮมเกรน ขึ้นมาเป็นเซนคอฟยิง3แต้มวีโอ้โห โดนยิงเคน มึงไม่น่าชื่อสกูตมึงน่าชื่อสเปซ อะไรวะ เฮ้ยเพื่อนสวยขอโชว์ โอ้โหเชหุยขอโชว์ ดึงขึ้นแล้ว ผมไปเล่น dunk contest ดีกว่าว่ะปีนี้
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.
มาครับ <laughs> วอร์มรอก่อน dunk contest ทุกคนนะครับผม ใส่เต็มขนาดนี้ โคโลโก้ ฝากที่โซแฮนครับ ลุยห่วงโดนจกยังไม่โดนระวัง ขึ้นไป สวย เอานั่งพักครับเชหุยโอเค ผมมีกี่แต้มนะ กลับมาที่หนึ่งนำอยู่4แต้มนี่ครับ มาชาเป้ สายลุยตัวเนี้ยมา ผมรู้เลยผมต้องแคลมไว้ก่อน ติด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 จก จับไม่อยู่ Poison Ivy ไม่น่าใช่นะเนี่ย สกรีนเพื่อนโอ้โหสกรีนแน่นจัดเฮ้ยเจ้าหยอด สวยครับ ใครนะโยวิดเหรอหรือใครวะ ไอเว ซึม สวย ไอวี assist ผม2ทีเลยครับ สวยมากสมิธ จาบรีสมิธให้ที่ใครวะเบิร์ดอะไรนะชื่ออะไรนะเฮ้ยจาบรีสมิธโอ้โห จาบรีสมิธจูเนียร์ นี่ครับ แม่นกว่าทีมตัวจริงอีกให้ตายเถอะ มาเล่นกันต่อนะครับผมใน quarter ที่2ครับกับ Rising Star นะครับ แหล่งรวมดาวรุ่ง ดวงใหม่ ที่ น่าจับตามองแล้วดีดมาของไอวีเสร็จกุยแล้วซึม สวยครับเอา rebound ไม่ได้มีโอ้ชาเป้ยิง3แต้ม สวย ไปก่อนไปก่อนเพื่อนไปก่อน ไอวี่วิ่งตัวติดผมเลยนะเฮ้ยโอ้ว่ะ โอ้ว่ะ Euro step แล้วหยอด ชาเป้ เอ้ยไปไม่ได้ เนียมหัด ใครเอ้าสกรีนฟาวเลยครับอย่างนี้ illegal screen ครับ เชลดอนชาเป้ <laughs> ชาร์ป เรียก play บูแคมเอาหลุดเข้าไป บูแคมยังไงเนี่ย ไม่เอาเหรอ ดูเรนสวย เอ้ยโอ้โห โอ้โห สปริงเขาเท้าดีจัด พอยซันไอวี่ ติดสกรีน สวยๆไอวี่อ้าว มียังมีดูเรน เยี่ยม มีคน open จับรี ไปจับรีไอมีคนว่างที่ไอวี่โอ้โห สีมันร้อนแรงดีทุกคนเนี่ยทำไมผมต้องใส่เสื้อขาวเสื้อขาววะ เหมือนเมื่อกี้เหมือนจะบอกสีขาวกับเสื้อ กลายเป็นเสือซะแล้ว แม่นจะด้วย สกรีนไอวี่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  <laughs> สวย มาครับช่องว่างไปเรื่อยๆนะตอนนี้จะ20แต้มแล้วนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆฉีก ซึ่งมันก็จะเริ่มฉีกไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มฉีกตามฟอร์มเราไปเรื่อยๆครับ แรกๆเราจะแบบ ไม่ค่อยชินมือเพราะว่าไม่ได้เล่นนานไง เดี๋ยวมันจะเริ่มชินเข้าไปเรื่อยๆ เฮ้ยจุ๊บค่ะ เออ สวย เพื่อน โยนมาแรงเหมือนกันนะ Euro step เออ1-2แล้วขึ้น ยังไม่ยอมไม่ห่างมากนะครับตามมาอยู่17แต้ม สกรีน ไปสกูต สกูตไปสกูตมาสกูตไปสกูตมา ดูท่า ตัวแข็งจังไงเข้าไม่ได้ โซฮาน เจอเวเซนคอฟเหรอเฮ้ยไม่ได้ละสวดกันสวัสด สวิตช์กัน เฮ้ยผมจะผสมคำทำไมวะ สลับกับสวิช เป็นสวัสดซะแล้ว สับหนึ่ง สับสอง สับแบบยอกย้อนแล้วโยน double move leading to the score นะครับ ต้องเลี้ยงก่อนแล้วเข้าไปทำแต้ม หรือส่งให้เพื่อนทำแต้มก็ได้ ก็จะได้นะโกสกิลนี้ ฮูดเอ้ยไม่ถึง จะบล็อกคือซะหน่อย วิ่งฉีกไปครับเดี๋ยวเพื่อนจ่ายสวย เฮ้ Euro step เฮ้จะฮึบโอ้โห เฮ้ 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 ก็ตะลุยเข้าไปดื้อๆนี่แหละครับ นะครับเจอกับดาวรุ่งมันเล่นง่ายหน่อย อย่าไปกลัว สวยครับ ซับ ซับ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนสวย เออ อาลุกชิงแป้น จะเล่นดูเลนเวนบัญจาม่าหายไปไหนวะ นางพักก่อนนะครับอีก4 นาที 4 วิ ก่อนพักครึ่งนี้ครับ ป้าบหมูยังให้ลงอีกนะ ยังให้ผมลงอีกเลยครับ ช่องว่าเรานำ25 แต้มตอนนี้นะครับ แม่เล่นแบบ ไม่เอาจริงยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้ เฮ้ แล้วก็หยอดดูดิ สกรีน สกรีนเอ้ยเอ้ยเอ้ย ซึม โชว์หน่อย โอ้ได้ยิง3แต้มเยอะที่สุดในซีซั่น rookie โชว์หน่อย ผมแซง อะไรนะคีแกนเมอร์เร่ไปแล้วนะ ยิง3แต้มอ่ะ ในปีสั้นในปี rookie อ่ะ ผมยิงไปเท่าไหร่200กว่าลูกแล้วมั้ง Euro step 1-2แล้วหยอดแบบ reverse มาครับย้ายห่างมากเพื่อน คนดูจะได้สนุกหน่อย คนดูเขาจะได้สนุกกัน หน่อยอ่ะ เอ้ยลง <laughs> ไม่ตัด cutscene นึกว่าไม่ลง โชว์หน่อย เชด มันเคโลมี มันเคโลขึ้น อ้าว มาครับทุกคนเล่นกันต่อในเครื่องหลังนี้ครับ เวลา เสร็จกู จ้าเพื่อนโอ้ มาตริน ว่าตอนนี้ช่องว่างนี่30แต้มนะ มาตริน อ้าวหลุดก็ไปเฉย โอเค มาตรินได้7แต้มนะครับค่ำคืนนี้ ครึ่งแรกเนี่ยสอง quarter ได้7แต้มนะครับมาตริน เฮ้ยเพื่อนสกูตอ้าวไม่ให้กูเพื่อน โคโลโก้อ้าวโดนจกเฉยสกูต สายฝืน ติดออกไปให้ โอ้โหแบรนดอนมิลเลอร์ครับ เชนมี11แต้ม7 rebound นะครับเกมนี้12แต้มโอเค แม่งเก่งกว่าเซนเตอร์ทีมจริงๆผมอีก <laughs> เก่งกว่าคิวาลูนี่กับซาริชอีกชิบหาย อ้าวข้างในครับ to the paint เวซินคอฟสกูตครับฝากมาที่ เชหุย สับ1สับ2สับ2เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปแล้ว step ไม่ step แล้ว <laughs> มันหลุดเข้าไปแล้วก็กดเลยครับเชหุย โซแฮน โซแฮนมาทางขวานะครับฝากที่เวเซนคอฟย้อนมาซ้าย แล้ว jump shot ไม่ลงไม่ลง เชด ลุยเชด ปั๊มซะหนึ่งทีโอ้โห โอ้โหฟาวครับ ผม70แต้มไม่น่ายากนะเกมเนี้ย คืออย่างที่บอกเลยถ้า quarter 4ได้ลงอยู่นะ ชาร์จครับ ถอยมาเริ่มกันใหม่ ไอ้มาที่มาทูริน เรียกสกรีนติดเพื่อนติดเชดสกรีน อ้าว โอเค โซแฮน ยังไง อ้าวมาตูริน โอ้โหฟอร์มดีฟเลยเนี่ย มา57แต้ม นะครับกับช่องว่างเกือบจะ40แต้มเลยครับทุกคน มา โซแฮน ทิ้งไหนจกไม่ได้เหรอวะ แขนผมก็ยาวกว่านะเมื่อกี้เนี่ย มาดิมาตูริน มาตูรินเฮ้ยไปไม่ได้ครับ โซฮาน5 วิ ดีดฮึบจึ๊บโอ้โหบล็อกยากบล็อกเย็นตัวนี้ เอาไม่ได้โกโลโก้ วิ่งฉีกวิ่งฉีกวิ่งฉีกแล้ว ตั้ม <laughs> โหเอา round the world อ้อมหลังมากด เกินไปแล้ว วิ่งคืนมาครับโอเค วนซะหนึ่งรอบเลยครับ ทิ้งนะโดนจกหรือบันเคลโดครับ มาเพื่อน <laughs> โชว์อยู่คนเดียว
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certain
เป็นฟาวลงด้วยนะครับ 3 point play 62 แต้มครับ <laughs> ชิวๆมาบอกเลย ชิวบอกเลยเฮ้ย ชิวบอกอะเลดอีกแล้ว เครื่องหลังยิงไม่ค่อยแม่นเลยผมอะ พอบอกว่าโชว์หน่อยว่าเป็นคนที่ยิง3แต้มแม่นที่สุดใน rookie season ยิงไม่ลงเลยตอนนี้ ขออีกทีแก้ตัวเฮ้ออ้าว เวน นี่เลดอีกแก ล็อบเฮ้ยถึงเว้ยเฮ้ย โอเค เพื่อนมา ผม เด็กใหม่ขี้โชว์ มาครับก็โชว์อยู่คนเดียวตอนนี้ เป็นตัว entertain ที่ดีมาก คุ้มค่าตั๋ว คุ้มค่าตั๋วคนเข้ามานั่งดู นะครับก็โชว์อยู่คนเดียว มาตูรินโดนอย่างนี้โดน rebound ด้วยสวย ไปแล้วครับวิ่งหน้าตั้งแล้วเพื่อนจ่ายมาวิดหยุดวิ่งเฉย 3-1สายโชว์ใช่ไหมล่ะสายโชว์ สายโชว์สายโชว์ เฮ้ยโอ้เลยครับโอ้สายโชว์โอ้จฮ่าฮ่าเป็นไง Ankle Breaker ครับโยนมือเดียวโอเค ดูท่ายากของเขาครับ นะ โอเคไล่ไปครับผมเป็น ช่องว่าง40แต้มนะครับ ไล่มาแบบชิวๆนะ3 นาทีก่อนจบ quarter ที่3ทุกคนนะครับตอนนี้เรานำอยู่42แต้ม เฮ้ยจกได้อีกเฉยเลย ไอวี่ โอ้ยปั๊ม fake หนึ่งทีแล้วเฮ้ยไม่ได้อ้าว คายบอลก็ไม่ทัน จกอีกที จกอีกที เวเซนคอปโอเค ผมขอได้ปะล่ะ ขอได้ปะล่ะ entertain คนดู ไม่ลงเลยเหรอ entertain คนดู entertain คนดู 70 แต้มบอกแล้วว่าถึง entertain สุด คุ้มแล้วคนดูมาคุ้มแล้วนะครับดูเชหุยคนเดียวคุ้มแล้วตอนนี้ เอายิงไปเอา assist สวย เด่นอยู่คนเดียวตอนนี้นี่ครับเชหุย 72 แต้ม 4 assist กับ 9 rebound นี่ครับ field goal 68% อ้าวมาจนได้โยวิดอ้าวเขาไม่ยิงด้วยนะ เขาไม่ขึ้นครับเขาจะเอา3แต้มโอเค โอป่ะ ยังเหรอ โอป่ะ Handle for day ขอ Handle for day เฮ้ยจื้อเฮ้ยเฮ้ยจื้อเฮ้ยจื้อปุ๊บนี่เป็นไง สกรีนครับ ติดสกรีน แล้ว ดีดมาตรงนี้ ซึม3แต้ม 67% ครับเมื่อกี้ field goal 68% นะครับใกล้เคียงกันสุดๆ เฮ้ยเพื่อน ช้าช้าเอ้าปั๊มได้เฉยแล้วก็ หยอด เอาหลุดเข้าไปแล้วนะแต่ว่าผมขอ assist ได้ปะ เอ้า เวรกรรม เอ้า จึ๊บปั๊มไม่หลงเว้ย จับลี่อ่ะ มา behind the back แล้วม้วนตัวแล้วจึ๊บ นะ ยากเย็นเหลือเกินในท่า fade away เนี่ยฮะ steal เอาจ้องอยู่แล้วจ้องอยู่แล้วจาบาลี ยิงไหมยิงเลย รี10 rebound จนได้ไหม ซับหนึ่ง ที่เหลือก็ ไปเพื่อนจาบาลี ใครวะดูเรน วันนี้ไม่พลาดเลยครับ free throw ยิง13ลง13ลูกครับวันนี้ free throw แม่นวันนี้นะ สกรีนอ้าว ซับ ซับลีลาลีลาลีลาแล้ว step จริง ขอสักทีได้ไหมวะ ปล่อยปุ่มเร็วก็ early ปล่อยช้าก็ late นะครับ step ยิงยากชิบหาย side step back step เนี่ย โอเค ผมจะแบตเฉยๆ94 feet นะครับผมมีแบตทองไง อะไรเพื่อน นี่ก็หยอดง่ายๆเหมือนกันนะ เหม่อก็ไม่ได้ต่างคนต่างเหม่อก็ไม่ได้นะครับสับหนึ่ง สับสอง มาทางนี้ ปั่นเฮ้ยปล่อยเร็วไปหน่อยโอ้โห ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ <laughs> ไม่ยากเย็นเท่าไหร่โทษที อะไรมาตุลิน เอา3 วิสิครับผม <laughs> มองฟ้ามองฝน มองหลังคามอง เพดานสเตเดียมอะ อะไรวะเนี่ย จึ๊บ จุ๊บคุกกึ๊บ จนได้แล้วครับ เรียบร้อย ผมลงกี่นาทีก่อนนะเนี่ย เล่นโคตรนาน นะครับเล่นเป็นชั่วโมงเนี่ย ในจริงนะ เล่นเป็นชั่วโมงในจริงอ่ะ โชว์ของไปเยอะเลย คุ้มค่าตั๋วสุดๆ91แต้ม11 rebound 5 assist 4 steal นะครับผม3แต้ม 67% ได้แบตไหม94 feet ทอง ทอง <laughs> ทอง ทอง โอ้โหขึ้นมาหน่อยนึง ผมยืนขวางทางอีกแล้ว <laughs> ขวางทุก part ที่ตายเถอะอ๋อขยับให้เอา นะครับ โอเคทุกคนสำหรับ part นี้นะครับผมเดี๋ยวตัดจบตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้าเหมือนเดิมนะครับ มันเดี๋ยวขวางทางอีกแล้วโอ้ ชิดมุมก็ได้วะ เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ